และนี่คือ อี พี ที่สิบสอง แล้ว อ้อ ไม่ใช่ และนี่คือเดือนสิบสองค่ะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับ Series ดวงชะตาคนทั้ง สิบสอง เดือนนะ คนที่เกิดเดือน สิบสอง ค่ะ ก็จะคาบเกี่ยวกันได้ระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกา ในอาจบางปีอาจจะเป็นเดือนธันวานะคะ ต้นๆเดือนธันวา แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือให้ดูแบบนี้ค่ะ คนที่เกิดขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ยาวไปจนถึง สิบห้า ค่ำเดือนสิบสอง ค่ะ อันนี้แน่นอนแน่ๆ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าฉันเกิดในเดือน สิบสอง หรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เดี๋ยวนะจะตอบให้นะคะ เรามาดูนิสัยพื้นฐานของดวงชะตาของคนที่เกิดในเดือน สิบสอง และพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดเดือน สิบสอง จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ คนที่เกิดเดือน สิบสอง ค่ะ จะเป็นคนที่ระแวดระวังภัยค่ะ มีปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม แต่ในขณะเดียวกันคนที่เกิดเดือน สิบสอง ในบางครั้งบางทีค่ะ ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่เล่าร้อน มีความเด็ดเดี่ยวในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ และที่สำคัญคนในเดือน สิบสอง เนี่ย เป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนักค่ะ เพราะเป็นคนที่มีอารมณ์คมคายค่ะ และในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดในเดือน สิบสอง เนี่ยสามารถสร้างตัวเองให้มีชื่อเสียงความมั่นคงได้อย่างดีนะคะ ในเรื่องของคู่ครองนะคะ คนที่เกิดในเดือน สิบสอง เนี่ยจะได้คู่ครองที่มีความขยันแคล่วคล่องว่องไว และที่สำคัญเนี่ยสามารถช่วยเหลือกันได้อย่างดีค่ะ และนี่คือพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในเดือน สิบสอง และใช้คำว่าพื้นฐานดวงชะตานะคะ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยการกระทำของคุณเองค่ะ อะไรที่ดีเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจโยนมันทิ้งไปค่ะ และเราพัฒนาตัวเราไปในทางที่ดี เพราะถ้าหากกำลังใจเราดี ชีวิตเราก็จะดีค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ รู้เขา รู้เรา ลบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่มีคนบางคนเคยบอกเอาไว้ว่า รู้เขา รู้เรา ลบร้อยครั้ง ชนะสักครั้ง มันก็เจ๋งแล้วไหม หวังว่าจะมีประโยชน์ค่ะ